พาไปชมสตรีทอาร์ตธาตุพนม สีสันแห่งใหม่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ที่สะท้อนวิถีวัฒนธรรม และตัวตนของชาวนครพนม ผ่านภาพวาดศิลปะบนกำแพง ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินแห่งใหม่ ที่สามารถท่องเที่ยวเชื่อมโยงกับองค์พระธาตุพนม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนครพนมได้อย่างน่าสนใจ
นครพนมเป็นจังหวัดริมฝั่งโขงที่มีบรรยากาศสวยงาม มีพระธาตุพนมเป็นศูนย์รวมจิตใจ ประดิษฐานอยู่ที่อำเภอธาตุพนม ซึ่งวันนี้มีสีสันใหม่ คือสตรีทอาร์ตธาตุพนม ถือเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ในอำเภอธาตุพนมค่ะ ใครที่มากราบสักการะองค์พระธาตุพนม หากมีเวลาน่าจะหาโอกาสไปเที่ยวชมสตรีทอาร์ตธาตุพนม ที่นอกจากจะมีความสวยงามแล้วยังบอกเล่าเรื่องราวของอำเภอธาตุพนม และจังหวัดนครพนม ผ่านผลงานทางศิลปะบนกำแพงได้อย่างน่าสนใจไม่น้อยเลยล่ะค่ะ สตรีทอาร์ตธาตุพนม เป็นผลงานการสร้างสรรค์ของชมรมอนุรักษ์และพัฒนาธาตุพนม หรือ The City of Art ภายใต้แนวคิดเปลี่ยนกำแพงเก่ามาเล่าใหม่ เพื่อเพิ่มสีสันและพื้นที่สร้างสรรค์ให้กับชุมชนเมืองธาตุพนม รวมถึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจุดเช็คอินแห่งใหม่ เชื่อมโยงกับองค์พระธาตุพนมค่ะ โดยศิลปินได้หยิบยกเรื่องราว อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม วิถีชีวิตริมฝั่งโขง อาหารการกิน ชาติพันธุ์ ความเชื่อเรื่องพญานาค และศรัทธาที่มีต่อองค์พระธาตุพนม มาสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะบนกำแพง อันสวยงามและหลากหลายสีสัน ตามสไตล์ลายเซ็นและความถนัดของศิลปินแต่ละคนค่ะสำหรับจุดเช็คอินสตรีทอาร์ตธาตุพนมในวันนี้ หลักๆมีอยู่ 4 จุดด้วยกันได้แก่ ถนนริมโขง บริเวณจุดตรวจธาตุพนม ด่านตรวจคนเข้าเมืองธาตุพนม มีรูปภาพหลักคือ ภาพใบหน้าคนกับปลาที่สื่อถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากการสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงในประเทศจีนทำให้ระบบนิเวศเปลี่ยนแปลง ปลาในแม่น้ำโขงบริเวณพื้นที่ท้ายเขื่อนลดน้อยลง และบางชนิดสุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ค่ะ นอกจากนี้ยังมีภาพงานกราฟิกสื่อถึงชีวิตริมโขง ประดับที่กำแพง ตึกฝั่งตรงข้ามกับอาคารด่านตรวจคนเข้าเมืองธาตุพนมค่ะ 2. ถนนวัฒนธรรม อำเภอธาตุพนม บริเวณพื้นที่ว่างข้างร้านชาบูกุ ตรงนี้เป็นจุดใหญ่ที่มีให้เลือกชมกันหลายภาพเลยล่ะค่ะ จากการสร้างสรรค์ของศิลปินหลาย ๆ คน มีทั้งงานเพ้นท์งานสเปรย์ กับผลงานหลายรูปแบบหลากสีสันไม่ว่าจะเป็นงานฟอนต์ งานการ์ตูนน่ารักน่ารัก งานกราฟิกเท่ ๆ สามารถถ่ายรูปบริเวณนี้กันได้อย่างเพลิดเพลินค่ะ 3. ถนนพนมพนารักษ์ 7 หรือซอยอุดมเศรษฐกิจ เป็นซอยเล็ก ๆ ที่มีภาพวาดบนกำแพง อยู่ต้นซอยข้างตึกธนาคารเก่าอันสุดคลาสสิก มี 2 รูปไฮไลท์คือรูปพญานาคกับหน้าคน สวมกระติบข้าวเหนียว ถือป๋องแปงค่ะ และผลงานออกแบบฟอนต์อักษรพิเศษเขียนว่าธาตุพนม ที่ต้องถอยมาดูห่างๆ จึงจะเห็นเป็นคำชัดเจนค่ะ นอกจากนี้ยังมีผลงานการสร้างสรรค์ของเด็กๆ กับภาพน่ารักน่ารักของแมวและผีเสื้อ ซึ่งซอยนี้มีแมวอยู่เยอะจึงเรียกว่าซอยแมวค่ะ ส่วนจุดที่ 4 จุดสุดท้ายอยู่ที่บริเวณ ตึกแถวข้างร้าน Deep Color Art Space ที่นี่มีภาพหลักเป็นภาพฟอนต์ผสมกับใบหน้าคน สีสันสดใส รวมถึงภาพรองอื่นๆ แถวละแวกร้าน ซึ่งผู้สนใจสามารถไปเช็คอินกันได้ค่ะ และนี่ก็คือสตรีทอาร์ตธาตุพนม สีสันใหม่ของจังหวัดนครพนม ที่กลุ่มศิลปินได้สร้างสรรค์ออกมา เฟสแรกเสร็จเมื่อปลายปีพ.ศ. 2567 ซึ่งคาดว่าในอนาคตจะมีการขยายไปในพื้นที่อื่นๆ อีกต่อไปค่ะ ใครที่ไปกราบสักการะองค์พระธาตุพนมก็สามารถไปเที่ยวชมเช็คอินสตรีทอาร์ตในอำเภอธาตุพนมที่อยู่ใกล้ๆกับองค์พระธาตุกันได้ค่ะ
ติดตามเรื่องราวข่าวสารทั้งเรื่องกินเรื่องเที่ยวคลิกเดียวครบจบที่ Facebook Travel 360 เที่ยวรอบทิศ YouTube Travel MGR Instagram และ TikTok @travelfoodonline หรือทาง X @mgrtravel ได้เลยค่ะ